เอาเลยครับ สวัสดีครับผม อยู่กันกับผมอีกแล้วนะครับ สำหรับPLUEMX Channel นะครับผมก็จะมา เล่นเกม Blood Strike อีกแล้วนะครับผมก็ รอบนี้มาโดดกันแบบจริงจังแล้วนะครับ แบบ rank Legend ใช่ป่าวะ rank Legendary มั้ง rank สูงสุดของมันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งขึ้นได้ประมาณ 6 วันนะครับ เพิ่งมาเล่นนะ ก็จะมาลองโซโล่ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาลงเมืองเล็กๆข้างๆเมืองใหญ่นะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยมีคนลงด้วย ลงไปล่าก่อนเลยครับ ลงไปล่าก่อนเลย เฮ้ยเขาหยุด เฮ้ย ตายไปดิครับ นะ เมื่อกี้มีคนลงแถวนู้น นะ ผมไม่มั่นใจว่าลงใช่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกัน เฮ้ย AUG มีปืนใหม่มานะ มี skin ใหม่มา แต่ผมไม่ได้เอานะ ผมไม่ได้เล่นนะ ผมเลยไม่ค่อยชอบ ก็เลยไม่เอาครับ ไปลุยต่อ เอ๊ะ SCAR เก็บดีเปล่าวะ ขอเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกันครับ ไป ลุย ไปไหน ไอคนนั้นอะไอคนนั้นอะ ไอคนตรงนั้นน่ะอยู่ไหน ตรงนี้มีคนไหมนอ ปกติผมชอบเก็บไอภารกิจล่าสังหารนะครับ เพราะว่ามันจะได้เงินเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ครับ ได้10,000ละ เพราะเราต้องเอาเงินเพื่อไปซื้อปืนที่เราเซตไว้นะครับ เราจะซื้อเป็นแบบ AirDrop ก็ได้นะครับ แต่ว่ามัน10,000ต่อไอ้นี่ไง ต่อหนึ่งกระบอกนะมันแพงเกินไปนะ เราไปซื้อในร้านค้าดีกว่านะครับ 5,000 ต่อหนึ่งกระบอกครับ เราจะได้ทั้งหมด2ปืนนะ ถ้าเราซื้อเรามี10,000ครับ ไป ดูกันเลย แต่ หรือว่าเราเล่นปืนนี้ดีวะ ไม่ต้องซื้อดีไหม ปืนที่มัน drop ตรงพื้นเนี่ย ลองดูก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วกัน ลองดูก่อนว่าจะดีหรือเปล่า ถ้าดีก็โอเค ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมมาอัดแล้วก็ฝนมันตกครับ ไม่รู้ว่า เสียงฝนจะเข้าหรือเปล่านะ ก็ถ้าเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอ๊ะ ข้างหน้าเหมือนมีคนหรือเปล่า ขอขึ้นสลิงก่อนแล้วกันดูหน่อยดิ เฮ้ย มีว่ะ มีนี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น ยิงแม่งเลย มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ หนุ่มน้อย โอ้โห rank Legend เกมนี้ก็ ขึ้นยากพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆเลยนะครับสำหรับเกม Blood Strike นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเกมที่มาแรงอยู่นะครับกำลังดังเลยครับ Blood Strike ผมก็เลยมา เล่นแบบ solo queue ให้ดูนะ จึ๊ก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 เฮ้ยพี่กระสุนอันนี้มันจะดีกว่าเปล่าวะ อ๋อผมใส่ scope ไม่เอาไม่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้น่าจะดีกว่ามั้งไม่รู้ว่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าปืนไหนแต่งไงถึงดีนะเกมนี้นะผมก็แต่งตามเซตที่เขาจัดไว้ให้เลยนะ มันก็โอเคมันก็ยิงได้นะครับมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ไม่รู้ว่าต้องแต่งไงบ้างครับ ก็สำหรับคนที่ขอของแต่งนะครับก็ มันไม่มีของแต่งอะไรเลยครับก็เอาตามเซตที่เขาตั้งเลยครับผมใช้ตามเซตที่เขาตั้งไว้เลย ง่ายๆครับไม่ยากครับเฮ้ยข้างบนนี่มีคนว่ะ ไปเราจะไปขึ้นข้างบนแล้วก็ไปยิงเขากันนะ เกมนี้มันตายแล้วก็เกิดได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีสมมุติเราตายแล้วใช่ไหมมันจะมีเวลา cooldown นะครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะมันจะมี cooldown เกิดนะ นี่ไงนั่งทำอะไรครับหนูนั่งทำอะไรครับหนู ข้างล่างก็มี ลงไปงัดกันข้างล่างไหมลงไปแม่งเลยอยู่ไหนครับ เฮ้ยนี่ไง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 วิ่งเก็บของอยู่วิ่งเก็บของอยู่ลงไป อยู่ไหนไอ้หนูเฮ้ย เอ้าเวน จุกขึ้นจุกลง มาโผล่มา โผล่มา โผล่ไหมเฮ้ย ตายสิครับมาแบบนี้ มันต้องโดดลงมายิงผมนั่นไง เป็นไง เป็นไง ตั้งโล่เขาเรียกว่าตั้งโล่ครับ ตัวละครผมสามารถตั้งโล่ได้แล้วก็มี skill พุ่งนะเป็นสไลด์พุ่งนะ มันเหมือนวิ่งเร็วอะแต่ว่าเป็นกดแล้วมันพุ่งนะครับ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะ กดแล้วก็กด วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็สไลด์นะมันจะพุ่งไปเร็วนะแค่นั้นอะไม่มีอะไรเลยครับ แต่ผมชอบตรงที่ว่ามันตั้งโล่ได้ไงมันเลยแบบ movement มันน่าจะเยอะกว่าผมเลยชอบตัวนี้นะเล่นสนุกดี ก็ไม่รู้ว่า หลายๆคนชอบหรือเปล่านะ สำหรับตัวละครนี้นะครับอยากให้ผมเล่นตัวละครไหน ก็สามารถ บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วก็อยากให้ผมเล่นปืนไหนก็บอกได้เลยครับ request มาเลยครับคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูเองนะครับว่า ปืนนี้มันดีเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ ผมชอบปืนไหนผมก็เล่นปืนนั้นอะ ตรงนี้น่าจะมีคนไหม เขายิงเนี่ยไง นี่ไง ไปไหนครับไอ้หนูเอ้าถือมีดอย่างนี้ตายดี เอาใหม่คนนึงเฮ้ยคนเมื่อกี้ไอ้คนนี้ที่เรายิงเมื่อกี้นี่หว่า ไอ้บนหอคอยอะจำได้ไหม บนหอสูงๆที่เราขึ้นไปอะน่าผมน่ายิงก็ตรงนี้เดี๋ยวขอซื้อปืนก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้ววะต้องซื้ออะ ให้เป็นสไนหรือปืนกลดีวะ ปืนกลแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับ snipe ผมยิงไม่ค่อยเป็นว่ะ ไอหลอดนี้ที่ผมซื้อมันจะเป็นการเพิ่มเกราะนะครับผม แต่ละตู้มันจะมีไม่เหมือนกันนะบางตู้ก็จะมีแบบระดับ 3,500 3,500 ก็จะเป็นที่เพิ่มเกราะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการอัปเกรดเกราะเอ้ย ยังพูดไม่จบเลยเอ้ย มาดิ มาดิ เอ้าบินไปไหนแล้วอ่ะโอ้โหอะไรวะยังงัดไม่จบเลยเพื่อนมานี่ก่อนโหล ไปไหนวะ นี่ไงนี่ไงชักแม็กอ๋อชักแม็กอ๋อได้ยินนะ เราได้ยินนะเพื่อน ตายไปดี ไปหาคนต่อนะครับ เรายิงแล้วเราต้องเปลี่ยนที่นะเพราะว่า เขาสามารถลงมาใหม่ได้แล้วเราบางที่เรายิงกับศัตรูอีกคนนึงเราไม่เห็นเขานะเขาจะมาสวบหลังเราสวบ ยิงหลังเราอะ แม่งสวบเลย บักฮามึงนี่สวบ ไปครับไปต่อครับไปต่อครับ ข้างหน้ามีคนเบ้าดูดิ อยากวัดเชิงก็เข้ามาไอ้หนู ขึ้นสลิงแป๊บ เราจะบินไปหาคนยิงเอ๊ะ ผมไม่ค่อยชอบเมืองทางซ้ายว่ะไปทางขวาแล้วกัน เผื่อจะมีคนอยู่นอกวงให้เรายิงไฟอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจมา ผมว่าน่าจะมีนะพวกนอกวงนะ มีเปล่าวะ ตึ๊ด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 น่าจะมีนะน่าจะมีนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ยิงแม่งเลย ตึ๊ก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 เอาไปไหนแล้ววะ หลังต้นไม้เหรอ เอาระเบิดไปก่อนเลยแล้วกัน ระเบิดไฟไป วุบ วุบ โดนเปล่าวะ ไม่โดนถ้าโดนมันจะขึ้น damage นะ อ้าวไม่อยู่ เอ้าไปไหนอ่ะมันหายไปไหนนี่ อะไรวะ หนูอยู่ข้างบน ขออ้อมหินดูก่อนแล้วกันมีเปล่า ฮุบฮุบฮุบ ฮุบฮุบ ฮุบไม่มีว่ะ ฮุบ ฮุบ สไลด์สไลด์ เฮ้ยมีคนลง สวยอย่างนี้ต้องรีบไปงัดครับเพราะว่าเขาน่าจะไม่มีเปิร์ล ขอสแกนก่อนโอ้โห เพียบเลย เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ มันจะมีคนเพิ่งลงด้วยมั้งน่ะ ไหนวะอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนนี่ไง มาดีมาดีมาดีเอ้ยไม่น็อกเอาระเบิดไปเอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โห มาดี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  ไอ้ง่อยเอ้ย เราจะเอาจริงแล้วนะครับตานี้ เราจะซัดไปแบบจริงจัง โดนด้วยเป็นไงเกาะแตกไปดิ วิ่งไปยัดมันเลยมันจะได้แต่ตายไปเฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดมันกระโดด อาจ้าเอ ตายครับจ้าเอ๋ยืนนิ่งๆก็ตายดี ปืนมันล็อกนะเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะปุ๊บ อะไรอ่ะเอ้า ยิงฟรีอีสปอร์ต เราได้ตัวฟรีอีสปอร์ตมานะเมื่อกี้ ปุ๊บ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 เก็บของก่อน ปุ๊บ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 จุ๊บขอสแกนใหม่ เฮ้ยยังมีอีกหนึ่งตัววะ ไปไหม ไปหรือเข้าวงดีวะ ไหนๆก็ไหนๆละขอคิวหน่อยละกัน พุ่งมาแบบความเร็วแสง เรามาฆ่านายแล้วนะ เรามาฆ่านายแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยปืนพกไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัสกูแตก กูแตก ไม่เป็นไรครับมันยังมีเกิดใหม่ โอ้โหเจอโค้งนี้ไปงงเลยครับงงเลยสะอื้นเลยเมื่อกี้โอ้โหปืนพกคู่ไง พกคู่แม่งโคตรแรงเลยนะครับบอกให้ damage ตัวประมาณ28 25ได้มั้งเข้าหัว32อ่ะ32 35เนี่ยผมจำไม่ได้ละ โคตรแรงมาขอปืนเนี่ยปืนเดียวนี่แหละ กล่องหนึ่งมันจะเก็บได้แค่ปืนเดียวนะ ไปวิ่งหามันต่อ ไปไหนละไอตัวปืนพกเมื่อกี้ไปไหนละ เฮ้ยอะไรอ่ะ มีคนลงจ้า ไปแล้วจ้า ตามไปจ้า โอ้ผมโคตรเกลียดเลยตรงเนี้ยจริงแล้ววงบีบมาตรงนี้ด้วยนะ ผมต้องไปหาปืนเพิ่มว่ะมันนั่นกระสุนหมดอ่ะกระสุนแม่งมี60นัดกับปืนพกอะผมทำอะไรไม่ได้แน่นอนอ่ะ ขอให้โชคชะตา ไม่ตลกกับผมแล้วกัน จะได้แบบว่าอัดคลิปทีเดียวนะ จะได้จบๆไปไม่ต้องมาตั้งอัดหลายๆรอบนะครับ พูดทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ โอ้โห จะให้กูอัดหลายๆรอบจริงเหรอเพื่อน ฮัลโหลโอ้โห สงสัย น่าจะได้อัดคลิปหน้าถ้าคลิปนี้ได้ลงก็แสดงว่าผมได้แชมป์นะครับ <laughs> พูดไว้ก่อนพูดดักไว้ก่อนนะ ฮึบนี่ไงนี่ไง โอ้ โอ้โอ้ยเหี้ยไม่น็อก โอ้จบแล้วครับ ขอซัดปืนพกไปแล้วกันอะ ให้มันรู้เลยกูมีปืนพกไอ้เหี้ยผายละ หาปืนก่อน ขอให้มีปืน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  เอาปืนมาให้ฉัน เอาปืนมาให้ฉันนะ เวกเตอร์ก็ยังดีวะ มา ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าให้มันวิ่งเข้ามาชาร์จเราใกล้ๆเราจะได้ แบบว่าเก็บปืนมันมาเล่น ไม่งั้นเรา เจ๊งสีบงเท่ง แน่นอน แน่นอนแหละเกลือเฮ้ยเกลืออะไรคือเกลือวะ โหกล่องแม่งรีช้าชิบหายไม่มีคนลง ไม่ได้เรายิงไม่ได้ไกลเกิน เวกเตอร์นี่คือแบบโอ้โห ก็ถ้ารูดไม่ตายนี่คือจบเลยนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เอาดิกูยิงนะกูยิงนะ กูยิงนะเนี่ยดูดิ25นัดอ่ะ ไม่ถึง1นาทีอ่ะไม่ถึง2วิอ่ะหมด โอ้โห โอ้โหชิบหายละยิงไม่ได้ได้ยิงไม่ได้ ต้องไปยิงใกล้ๆขอยิงหน่อยครับขอยิงหน่อยครับขอยิงหน่อยครับเพื่อนขอยิงหน่อยครับ ที่ไหนครับนี่ไง นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยเขาไม่หันมายิงด้วย
Protection barrier up and running.
ปุ๊บขอเก็บของก่อนครับเก็บของก่อนครับ โอ้ยได้กระสุนนี้มาด้วยสวยดี เฮ้ยเหลือตัวเดียวตัวเดียว ขอละขอละขอละ ขอละอย่า เฮ้ยอยู่ในนี้ ปุ๊บ อยู่ข้างใน นี่ไงนี่ไงเฮ้ยไอตัวปืนพกนี่ ไอตัวปืนพกที่ฆ่าเราอ่ะ เฮียกูจำมึงได้ไอเวนมาดิ มาดิ ระเบิดท่วมอ่ะเฮ้ย ทำอะไรครับไอ้หนูทำอะไรครับทำอะไรครับโอ้โหชนะครับ ก็ต้องเป็นไงบ้างครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอยากให้ผมเล่นปืนอะไรก็ request มาได้เลยนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายจ้า